แม่จบแล้วอ่ะ เฮ้ยเรื่องดำเนินเร็วมากก็คือ อี พี สอง นายเอกก็คืออะตอมยอมรับตัวเองแล้วว่าชอบกองทัพ ใช่ไหมแต่แต่เราก็เห็นความหวั่นไหวเนาะ
ใช่ คือถือว่าแบบ
อี พี ที่แล้วอ่ะไม่เห็นนะแต่พอมา
ใช่ ๆแต่ถือว่าเร็ว
อี พี เนี้ยแบบเห็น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 มาตลอดเนาะตั้งแต่ตอนที่หนึ่งแล้วอ่ะแล้วก็แบบเออยอมรับเลยว่าตัวเองชอบเขาเออเป็นตัวละครที่แบบชัดเจนดีเนาะ
อือฮึ ช
คือแบบรู้ใจตัวเองดี
ชัดเจนดีคือแบบว่า ใช่ ๆ
เออแต่มันมาขนาดนี้แล้วอะยอมรับตัวเองอะดีที่สุดคือบางทีอะ บางตัวละครบางเรื่องอะเนาะหลายๆเรื่อง <laughs> จะชอบแบบ
ม <chuckles>
มันขนาดนี้แล้วอะมันยังไม่รู้ใจตัวเองอีกอะไรอย่างเงี้ยเอออันเนี้ยดีชัดเจน
ใช่
รู้ก็รู้ไปสิใช่ไหม
บางทีคน คนดูอย่างเรา ก็คือแบบอยาก อยาก อยากจะแบบว่าเข้าไปแล้วก็บอกว่า "เธอชอบเขานั่นแหละถูกแล้ว" อะไรอย่างเงี้ย
เออ เออบางทีมันก็เกินไปอันเนี้ยดีตัวละครฉลาด
ใช่
แต่ละ
คือแบบ
อืม
รู้เลย
เออเออ
แล้วก็คุยกับมัดหมี่เลยอะ ก็คือคุยมันปุ๊บก็แบบแล้วมันก็แบบ
ใช่ เคลียร์
ใช่ โอ๊ยชอบ
เคลียร์เออแต่พี่ชอบชอบเวลาอะตอมอยู่กับมัดหมี่นะ มันดูเป็นเพื่อนน่ารักกันดีอ่ะ กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกันสองคนแล้วมันแบบ
สอืม ๆ
character แบบเป็นตัวน่ารักสองคนอ่ะอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยทีนี้เดี๋ยวเขาจะไปจีบไปจีบ่ผู้ชายด้วยกัน
ใช
<laughs> ชอบ ไปช่วยกัน
เลิศ เลิศแฮง
เออ แล้วก็ว้าวกับเรื่องนี้เนาะคือ คือจาก เพื่อนผมเป็นประธานนักเรียนอ่ะมันก็มีแบบนี้แหละมันก็จะมีเพลงเพลงใหม่ แบบ แบบทุกตอนเนาะ
อือ ๆ
แล้วพอมาอันเนี้ย่
ใช
พอโค้ชเจมีไนน์มาแล้วเรื่องเนี้ยก็ทำเป็นแบบนี้อีกซึ่งแบบมันดีตรงที่เรื่องเนี้ยมันเป็นรีเมคของญี่ปุ่นแล้วพี่คิดว่าแบบแฟนๆต่างชาติของแฟนๆของ ซีรีส์เรื่องนี้ด้วยแล้วก็แฟนๆของน้องที่เป็นต่างชาติด้วยเนาะได้แบบ เออได้มาดูมันซอฟต์พาวเวอร์ดีแล้วเพลงที่เขาเอามาก็คือเป็นเพลงแบบ มันมีความดนตรีไทยอ่ะกลิ่นอายไทยอ่ะ นะ
ใช่ ๆ
ดีอ่ะเขาก็นึกถึงจุดนี้นะทำ พี่ว่าถ้ามันมาแบบนี้แล้วอ่ะต่อไปมันจะต้องมีเพลง ทุกตอนหรือเปล่าเอ้ยแต่ว่าตอนแต่ตอนแรกไม่มีเนาะแต่ตอนแรกมันอาจจะแบบ
เพลงมาเรื่อยๆ หรือเปล่า
เพลงเพลงประกอบละครอยู่แล้วไงใช่ไหมเพลงเปิดเรื่อง
อืม ใช่ๆอา
เออไม่แน่เนาะ
อันนี้ อันเนี้ยไม่ ไม่รู้ว่า ว่าเขาจะมีรึด้วยหรือเปล่าเพราะว่าด้วยความว่าประธานนัก
จะมีทุกตอนไหมเนาะ
ประธานนักเรียนอะ มันเป็นเรื่องที่ว่า เออ เป็นกลุ่มดนตรีเลยไง
อ๋อเออใช่
แต่อันเนี้ยคือ
ใช่ แต่นี้ก็มีงานนักเรียนเออดีแบบว้าวมากเลยค่ะฉากฉาก
อืมมันก็เลยมี ใช
แสดง่เวทีไม่คิดว่าจะเล่นใหญ่อ่ะ
แบบอำช
ดี
ใช่ แล้วแบบดี ดีมากอะ คือเห็นแล้วรู้สึกแบบ
แล้วน้องก็แบบชื่นชมเสียงดีคือ
ถึง
ชอบตั้งแต่เรื่องที่แล้วแล้วว่าเสียงดีทั้งคู่แล้วเสียงเขามันพอดีกันด้วยความโฟร์โฟร์แบบ
ใช่
คือโฟร์แบบเสียง เสียงเสียงอยู่ในแบบสเกลพอดีอ่ะคือคือฉันก็ไม่ได้รู้เรื่องดนตรีอะไรอะเนาะที่อยู่สเกลพอดีแล้วความเจมีไนน์อ่ะเสียงเขาจะเป็นโทนสูงแล้วเวลามาร้องผสานกันอ่ะ
อือฮึ
มันจะมันมันคีย์มันไปด้วยกันได้มันไม่ต้องมีใครแบบแบกรับ การเปลี่ยนคีย์อ่ะเข้าใจใช่ไหมเออสมมุติว่าเขาจะ
อ่า
เออประมาณนั้นแหละ
อ่าอ่าเข้าใจก็คือก็คือเขาดูแบบ
แล้วมันเข้ากันได้พอดี
มันคือร้องด้วยกันแล้วมันดูเหมาะสมอ่ะมันดูแบบมันดูเพราะอะไรอย่างงี้
เออเออ ใช่
ดี
<chuckles> แกแล้วเรื่องเรื่องนี้ก็คือก็พูดอีกรอบคือชอบชอบ character ของกองทัพด้วยเนาะมันเป็นพระเอกพระเอก เนาะ
อืม
อ๋อแกมันไอ้นี่ไง
มัน
มันการ์ตูนไง
ทำไม
การ์ตูนเวลาแบบไอเนี่ยมันก็ต้องพระเอกอะนึกออกปะการ์ตูนอะ
ออกการ์ตูนญี่ปุ่นที่ว่าต้องมีแบบว่า
ถ้าถ้า มันต้องมีพระเอก
ฟิลเตอร์ตีหลอดตลอด
เออแล้วก็มันจะมีเป็นภาพสวยงามเวลาอ่านการ์ตูนอะก็จะเป็นพระเอกอะไรเงี้ยเท่ๆคือถ้าไม่เท่ๆก็ตลกไปเลยอะไรเงี้ยการ์ตูนอะเขาจะเป็นแบบ
เออเออเออ <chuckles>
แบบตีไปสุดอะด้วยความเป็นการ์ตูนอะ
อืมอืมอืม
เออเนี่ยดี
ใช่
เออไม่รู้จะพูดอะไรแล้วดีชอบชอบนี่ อี พี สองเองอะ พี่เหมือน เหมือนเรื่องนี้จะมีอยู่ อ๋อสิบสองมีสิบสอง
หรออุ้ยสั้นจัง
คือคือปกติซีรีส์ซีรีส์ญี่ปุ่นน่ะเขาจะชอบมีประมาณสิบตอน คือแต่ก่อนพี่ก็ชอบดูซีรีส์ญี่ปุ่นญี่ปุ่นอะส่วนมากอะจะมีซีรีส์สิบตอนตอนแรกก็เลยนึกว่าเรื่องนี้จะสิบ
อืม
อ๋อดูแหละใน viu เขาบอกว่าเป็นมีสิบสองอ๋อโอเคค่อยยังชั่ว
สิบสอง
เพราะสิบตอนเรารู้สึกว่ามันน้อยไปไงเราอยากดูเยอะๆแค่นั้นแหละไม่มีอะไร
ขนาดสิบสองก็ยังรู้สึกว่าน้อยเลยอ่ะตอนเนี้ย
ที่พูดถึง มีสิบสองเออสิบสองก็ยังน้อยอยากให้เยอะๆเนาะอืม ก็ตามนั้น
ใช่ คือ
สนุกมากมา
อืมลองลองสนุกอะ
พอแล้วล่ะ <chuckles> อวยไปเยอะ
พอละ
คือไม่ได้อวยมันดีจริงๆก็เลยอยากพูดอืม
<chuckles>
อ่ะเราสามารถชมสดได้ที่ไหนอาร์ม
<coughs> ดูสดเอ้ยดูสดได้ที่ช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้านะครับทุกวันศุกร์เวลาสองทุ่มครึ่งนะครับและดูย้อนหลังได้ที่ viu เวลาสี่ทุ่มครึ่งนะครับ
โอเคค่ะงั้นก็ฝากเหมือนเดิมเนาะเพื่อนๆที่เข้ามาชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เราด้วยนะคะกดกระดิ่งเนาะเพื่อแจ้งเตือนว่าเราลง
ใช่
อี พี ถัดไปเมื่อไหร่ถึงแม้เราจะลงช้าเราก็ลง เราก็ลง ก็กดแจ้งเตือนไว้เนาะนานๆทีมันจะเด้งก็ไม่เป็นไรหรอกไม่รำคาญ
ใช่ครับ
<laughs> โอเคค่ะงั้นสำหรับวันนี้เราก็ต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
เป็นเพื่อน reaction